สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำกล้วยฉาบนะคะ แบบเป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ไปได้กล้วยหอมนะคะ แบบเขียวๆเลยนะคะ ไม่สุกนะคะ เอาแบบแข็งๆเลยเนาะที่ต่างประเทศนะคะ เราจะไม่มีกล้วยน้ำว้าเนาะอันนี้เป็นสูตรของเราเองนะคะ เคยทำขายได้จริงๆนะคะ ก็จะมีนะคะน้ำตาลทรายขาวค่ะ เนยค่ะ รสเค็มหรือรสจืดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ มันนะคะสำหรับทอดเนาะที่นี่ก็หาได้ก็จะเป็นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ถ้าที่อยู่เมืองไทยแนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มทอดนะคะ ก็จะมีมีน้ำเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาปอกกล้วยกันก่อนนะคะ ค่ะที่สำคัญนะคะ ลืมบอกนะคะ ที่เราเคยทำขายนะคะ ไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ ตอนนั้นใช้มีดสองคมอันเดียวนี่นะคะ แบบนี้เลยสีนี้เลยนะคะ ฝานออกมานะคะ ได้เส้นสวยแล้วก็ไม่มีขาดนะคะ แล้วก็เส้นสวยงามนะคะ เราจะใส่เกลือค่ะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ ในน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะปอกกล้วยนะคะ เพื่อต้องการไม่ให้กล้วยเขาดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกล้วยกันเลยค่ะ เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ หัวท้าย เราก็จะผ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกรีดค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เอาเล็บนะคะ ค่ะ เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายกว่านะคะ เรากรีดแค่ครั้งเดียวค่ะ แล้วก็ แกะออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะแช่ลงไปในน้ำเกลือนะคะ ป้องกันให้เขาดำนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมายนะคะ เราก็ลงทุนแค่มีดสองคมนะคะ เราก็สามารถทำกล้วยฉาบขายเผือกฉาบนะคะ เมื่อก่อนกล้วยฉาบเผือกฉาบมันฉาบนะคะ เนี่ยมีแค่นี้แหละค่ะอุปกรณ์นะคะ เนี่ยค่ะเราก็แกะอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่ากล้วยเขาจะมียางนะคะ ไม่งั้นมือเราจะเหนียวแล้วก็ดำมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องกรีดหลายรอบนะคะ ค่ะ แกะให้ดูง่ายๆเลยค่ะ แม่ค้าเก่า โอเคนะคะ อันไหนที่ว่าเขาติดเปลือกนะคะ เราก็เอามีดนะคะ ค่อยๆฝานออกแบบนี้ อย่าให้เขาติดเปลือกนะว่าตรงที่ติดเปลือกเขาจะฝาดนะคะ จะทำให้รสชาติเสียนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราปอกกล้วยนะคะ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ เอามาฝานเลยนะคะ ใครจะฝานเป็น เป็นลายขวางก็ได้นะคะ หรือว่าลายยาวก็ได้เนาะเดี๋ยวจะฝานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นเส้นๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ความบางนะคะ มีดสองคมค่ะ เขาจะ ออกมาความบางเท่ากันอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ห้ามหยุดนะคะถ้ากระตุกเมื่อไหร่นะคะเส้นเขาจะขาดนะคะเราต้องฝานเชือดไปนะคะกดไปแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะแล้วเขาก็จะได้เส้นสวยนะคะสม่ำเสมอกันแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องไปตากเลยนะคะเราก็จะผ่าเอ่อเราก็จะ ฝานเป็นเส้นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะทอดไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปตากนะคะเขาจะดำนะคะ เนี่ยค่ะให้ดูช้าๆเลยค่ะ ค่ะแค่ใช้มีดสองคมนะคะเห็นไหมคะ ใส่ถุงมือลื่นนิดนึง เนี่ยค่ะ ให้บางๆแบบนี้ค่ะเวลาทอดเขาจะได้กรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะฝานนะคะแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ นี่เนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะที่เราฝานเป็นแผ่นบางๆนะคะเท่าๆกันแบบนี้เราก็ไม่ต้องรอให้เขาแห้งนะคะเราไปเตรียมน้ำมันทอดได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ การทอดนะคะเราต้องไม่ขี้เหนียวน้ำมันนะคะเราก็จะเอากล้วยนะคะที่เรา หั่นเป็นชิ้นนะคะใส่ลงไปเลยค่ะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ใช้น้ำมันความร้อนนะคะประมาณกลางๆนะคะ ตอนนี้เราก็ ลดมาเป็นกลางๆแล้วนะคะตอนแรกก็ร้อนก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทอดไปนะคะ ค่ะพอเราใส่กล้วยลงไปนะคะเราก็สามารถนะคะ เขี่ยได้นะคะนิดหน่อยนะคะให้เขาไม่ติดกันนะคะ เวลาเราทอดนะคะอยากให้กล้วยเขาสีสม่ำเสมอกันเราต้องค่อยๆคนนะคะพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะเขาจะได้สีสม่ำเสมอกันนะคะเห็นไหมคะน้ำมันก็เริ่มจะเงียบลงแล้วนะคะใกล้จะใช้ได้แล้วค่ะก็ยังมีเดือดอยู่มั่งนะคะ อีกนิดนึงค่ะเราก็จะเอาขึ้นไปสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเราน้ำมันยัง เดือดอยู่นะคะ แบบตรงที่กล้วยเขายังไม่กรอบนะคะเอาขึ้นเร็วนะคะเดี๋ยวเขาจะกรอบไม่นานนะคะ ทอดนะคะเราก็วางให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็มาวางใส่ถาดแบบนี้นะคะ ให้เขาคลายความร้อนลงนะคะเราก็จะเอาไปฉาบกับน้ำตาลกันเลยค่ะเทน้ำมันออกจากกระทะนะคะเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายนะคะกะเอาใครชอบหวานน้อยหวานมากนะคะทำมากทำน้อยนะคะประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่เนยค่ะ อันนี้เป็นเนยรสเค็มนะคะใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันสวยงามนะคะ น้ำนะคะน้ำธรรมดานะคะลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะตั้งไฟเลยค่ะถ้าเกิดใครใช้เนยจืดนะคะเราต้องเติมเกลือลงไปด้วยนะคะเพิ่มรสชาติความเค็มนะคะนิดนึงนะคะเราก็จะเคี่ยวน้ำตาลกับเนยนะคะ ให้ละลายเข้ากันดีนะคะให้จนเป็นน้ำเชื่อมนะคะ เคี่ยวน้ำตาลนะคะกับเนยนะคะเราชิมดูนะคะเนยเขาไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะเราจะใส่เกลือนะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะเพิ่มให้ออกรสชาติเค็มๆหวานๆนิดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้เขาเหนียวอีกนิดนึงค่ะอันนี้ยังเป็นน้ำอยู่แบบนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราจะทำให้เป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ เอาแบบโบราณเลยนะคะสมัยก่อนไม่มีแบบ น้ำพุงน้ำผึ้งนะคะก็จะใช้แบบเป็นเกล็ดน้ำตาลค่ะเราก็จะเคี่ยวนะคะ นิดนึงค่ะ ค่ะน้ำตาลเคี่ยวเราก็เหนียวประมาณนี้นะคะเราก็ชิมดูนะคะให้ออกหวานเค็มนิดๆนะคะตามใจชอบนะคะ ใส่กล้วยนะคะที่เราทอดนะคะจนพักไว้เย็นแล้วนะคะ ลงไปนะคะเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ เราก็จะค่อยๆตักนะคะช้อนน้ำตาลจากข้างล่างนะคะมาโรยให้ถ้วย ให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ วิธีนี้นะคะเราอย่าไปเขี่ยแรงนะคะเดี๋ยวกล้วยเขาจะแตกนะคะค่ะวิธีฉาบกล้วยนะคะ เราต้องฉาบในกระทะแบบนี้นะคะแล้วเราก็ความกรอบนะคะก็จะอยู่ได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ไฟนะคะไฟอ่อนๆนะคะเราก็จะฉาบไปแบบนี้นะคะตักน้ำตาลจากข้างล่างนะคะ ลงมาโรยให้ทั่วกล้วยนะคะหรือว่ามันเรานะคะ จนกว่าเขาจะแห้งคากระทะเลยนะคะไฟอ่อนสุดค่ะ เขาก็จะเริ่มตกสะเก็ดเป็นเกล็ดน้ำตาลขาวๆแบบนี้แล้วนะคะ อีกสักพักนะคะเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ง่ายนิดเดียวเองเห็นไหมคะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปพักให้เย็นนะคะแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ กล้วยฉาบเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยเย็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ฉาบเป็นเกล็ดน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ สูตรโบราณเลยนะคะ สูตรที่ทำขายเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันเลยนะคะ ว่าจะกรอบขนาดไหนนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ออกเค็มๆมันๆหวานๆนิดๆนะคะ ทำออกมานะคะ ได้ไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรนะคะ ถ้าเกิด แนะนำนะคะ ใครอยู่เมืองไทยเนาะใช้กล้วยน้ำว้านะคะ ที่ว่าพันธุ์ที่ไม่มีเม็ดนะคะ แล้วก็เลือกลูกแก่จัดๆนะคะ เขาจะเหลืองสวยกว่านี้นะคะ ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะ ก็ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารสชาตินะคะ อร่อยโอเคเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ สมัยก่อนทำขายนะ คนเขาชอบแบบมีเกล็ดน้ำตาลแบบนี้นะคะ อร่อยนะคะ เวลาเขาเย็นนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ ใส่กล่องปิดฝานะคะ ใส่ถุงกรอบได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ นี่นะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำเป็นอาชีพนะคะ ใครมีสวนกล้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ กล้วยขายไม่ออกอะไรนะคะ สามารถเอามาแปรรูปนะคะ ทำเป็นกล้วยฉาบขายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ กล้วยหอมก็พอแทนกันได้แก้ขัดนะคะ ลองทำดูนะคะ หรือว่าใครอยู่ต่างแดนนะคะ อยากจะกินกล้วยฉาบนะคะ เราหากล้วยน้ำว้าส่งนอกแพงเราก็ใช้กล้วยหอม แต่ต้องเป็นลูกที่ที่เขียวๆนะคะ ไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ